สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับเนาะก่อน เสาร์อาทิตย์วันหยุดนะครับพี่ๆแนวทางหุ้นก็ท่านใดชื่นชอบยังไงวันนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าหลุดมาหลายวันนะครับแล้วเมื่อ เมื่อวันวันที่หนึ่งเนาะนะครับก็ถือว่าเริ่มเริ่มต้นได้ดีนะครับพี่ๆเนาะในรอบหุ้นปกติเนี่ยก็ถือว่ามาทั้ง ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามด้วยนะครับผม สำหรับในรอบ วี ไอ พี เช้านะครับวันที่หนึ่ง ผมให้หนึ่งกับห้านะครับผลที่ออกสองศูนย์ห้ากับ ศูนย์หกนะครับหนึ่งไม่มาเนาะแต่ว่าท่านใดที่เอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับมาตัวเจาะ รอบบ่ายนะครับให้ห้ากับเก้านะครับผลที่ออกหกเจ็ดสองหนึ่งสองนะครับอันนี้หลุดไปเนาะให้ห้าสองกับเก้าสองเข้ามาเจ็ดสองกับหนึ่งสอง ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับผมเช้าผมให้สี่กับห้านะครับผลที่ออกสี่สองสี่กับห้าแปดนะครับก็ถือว่ามาทั้งสองตัวเด่นเลยแต่เสียดายตรงที่ว่าเจาะไม่เข้านะครับพี่ๆ เนาะอันนี้เน้นสี่สาม ออกสองสี่เน้นห้าเก้าออกห้าแปดนะครับก็คือ เฉียดอย่างละแต้มนะครับใครรูดที่ห้าเข้าไปที่ห้าแปด ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองสี่นะครับก็ถือว่ามาทั้งสองตัวเด่นเลยในรอบเช้า ส่วนรอบบ่ายให้หกกับสามนะครับผลที่ออกหกสามสามกับสี่เก้านะครับพี่ๆเนาะผมให้หกสามเจ็ดอืมไม่น่ามาเบิ้ลเลยนะครับ แต่ถ้าให้เลขเบิ้ลนี่ก็ได้เฮนะครับพี่ๆเนาะ ผมให้สามสี่สามห้าเนาะโดดข้ามนะครับ ใครรุ่นที่สามเข้าไปที่สามสามนะครับเน้นหกสี่มาสี่เก้านะครับแนวทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ไม่กลับหัวก็เฉียดไปเฉียดมานะครับ แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับที่มาสายรูดนะครับพี่ๆเนาะก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับสำหรับเดือนใหม่นะครับ สำหรับแนวทางวันที่สองนะครับพี่ๆแนวทางวันที่สองก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าไปที่หน้าช่องทาง YouTube ได้เลย กดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์นะครับพี่ๆแล้วก็ลองหาเลื่อนดูจะมีคำว่าชุมชนนะครับก็กดเข้าไปเนาะแล้วก็จะเจอ คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ก็เพิ่มเพื่อน นะครับทักทายมาหาผมได้นะครับ รอบ วี ไอ พี เช้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่ อืม เดี๋ยวนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆ ให้ไปที่เลขศูนย์เนาะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่สี่ศูนย์ สองนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ สี่หก นะครับผมตัวเน้น ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายได้ ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่พี่ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขเจ็ด ให้ไปที่เลขเจ็ดก็จะมีในที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับ ส่วนเจ็ดก็จะมีในที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหก สามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง เจ็ดศูนย์นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับในรอบ วี ไอ พี เนาะท่านใดชื่นชอบนะครับพี่ๆแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเนาะ ในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนในรอบนะครับ ในรอบหุ้นปกตินะครับพี่ๆวันศุกร์เนาะก่อนวันเสาร์อาทิตย์นั้นปิดนะครับหุ้น ในรอบเช้านะครับพี่ๆในรอบเช้าผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้า สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าหกนะครับ สามตัวให้ไปที่ห้าเก้าสองนะครับผม อันนี้หุ้นหุ้นเช้านะครับหุ้นเช้าปกติ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ แนวทางในรอบบ่ายนี้ผมได้เลขเจ็ดกับเลขสองนะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขเจ็ด สองก็จะมีที่สองสาม สองห้า สองหก เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับ สามตัวให้ไปที่สองเจ็ดสามนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องสลับ หุ้นนิเคอินะครับ เช้าบ่ายในรอบปกตินะครับแล้ววันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับเฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ